สวัสดีครับ ผมมาอยู่ที่ EP ที่ 2นะครับ เนี่ยผมขอพูดเลยนะครับ วัคซีนเนี่ยคุณเอาเงิน 6,000 5,000 หาเหวเลยเนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็นวัคซีนเอามาให้คนไทย เรือดำน้ำรถถังเหี้ยหาเหวเหี้ยอะไรเนี่ย ควรจะเปลี่ยนมาเป็นเงิน แล้วมันช่วยที่ไฟไหม้ที่ เอามาช่วยที่กิ่งแก้วได้ไหมเรือดำน้ำรถถังเนี่ย ก็ไม่ได้ คุณเนี่ยควรจะเอาเงิน 5,000 6,000 เนี่ยที่มาแจกคนน่ะเปลี่ยนเป็นวัคซีน คนไม่อยากจะได้เงินหรอกเขาอยากจะเอาวัคซีนเนี่ยมาฉีดใส่ตัวเขาอะ แล้วเขาจะได้มาทำมาหาแดกกัน ไม่ใช่เหมือนคุณกรุงเทพแม่งก็ไม่อยู่ หายหัวไปอยู่ภูเก็ต ไม่ใช่ ไทยก็จะตายกันอยู่แล้ว ยังเอาต่างชาติเข้ามาอีก ไปเล่นทะเลแม่งที่ภูเก็ตเอาเข้ามาทำเหี้ยอะไร ลาวเนี่ยขโมงเขมรเนี่ยเขามีวัคซีนฉีดเข้าตัวแล้วไม่ต้องใส่แมสกันแล้ว อเมริกาไม่ต้องใส่แมสแล้ว ผมว่าผมจะเอาครอบครัวเนี่ยบินไปลาวแล้วถ้าผมทำได้นะ เนี่ยจริงๆเนี่ยมึงน่ะสั่งล็อกดงล็อกดาวน์ไอ้เหี้ย มึงเปลี่ยนจากเงิน 5,000 6,000 ที่ไปแจกเขาเนี่ยมึงรวยนักไงถ้ารวยจริงมึงเอาเงินเนี่ยไปซื้อวัคซีนให้คนไทยเขาฉีดให้เขาทำมาหาแดกกันบ้างนะครับ จริงๆนะครับถ้าคุณรวยจริงเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาเลย มาซื้อวัคซีนให้ครบโดสมาฉีดให้คนไทย เราจะไม่ต้องใส่แมสกันแล้ว แต่ไม่ใช่มึงแม่งอยู่กรุงเทพแทนที่จะให้กำลังใจคนไทย ก็ไม่ให้หายหัวไปอยู่ภูเก็ต คำพูดที่มึงออกข่าว มึงบอกว่านะจ๊ะนะจ๊ะคนไทยจะสู้ด้วยกันแต่มึงไม่สู้มึงฉีดวัคซีนแล้วไงมันดีสำหรับมึงอะ มึงเห็นแก่ตัว มึงจะให้คนไทยตายหรือไง ควาย สวัสดีครับฝากลุงดุงป้าบ้านครับผมเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน เดี๋ยวเราจะไปเจอที่ EP ที่ 3 นะครับสวัสดีครับ